<laughs> โอ้ย สวัสดีทุกคนนะฮะเข้าสู่วันที่ 16 ตุลาคม 2565 เป็นวันหวยออก วันนี้อากาศก็เริ่มอุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะฮะ จากที่เมื่อวาน หนาวเกือบตายแล้วก็เป็นไข้เกือบตายนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกว่าเสียงไม่มีแต่ก็ไม่มีไข้ ปกติ <sighs> ก็ยังรู้สึกไม่ดีนะครับ เพราะว่าอยากไปมอมากเลยแต่น้ำมันก็ยังท่วมนะฮะ ขอโทษที่เสียงเบานะครับ เพราะว่าคอยังไม่หายดี ยังไม่หายดีเลย วันนี้ก็ตอนเที่ยงก็เมื่อกี้นะฮะ ไปหาซื้ออะไรกินแล้วก็แบบว่า จะกดตังค์แต่ว่าตู้ไม่ให้กด ตู้ไม่มีเงินให้ 2ที่เลยอะ <sighs> เครียดมากตอนนี้เครียดที่คือตอนนี้เซ็งกับตู้กดเงินมาก แต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไปกดอีก จนกว่าจะได้เงินสดมา ถ้ามันสู้ชีวิตเราก็จะสู้กลับ ได้หรอกไม่ใช่อะไรหรอกเราอะสู้ชีวิตอีตู้กดเงินจะสู้เรา โอเคงั้นขอตัวไปหากดตังค์ก่อนฮะเราต้องได้ตังค์เว้ยวันนี้เราต้องได้ตังค์สดมาถือแล้ววะ ขอตัวกันนะ สวัสดีทุกคนฮะก็สู่ ยามเย็นของวันนี้นะฮะ ส่วนมากถ้าเป็นวันที่อยู่ห้องธรรมดาก็จะถ่ายแค่ เช้ากับเย็นนะฮะวันนี้ก็เช่นกัน เมื่อกี้เพิ่งไปกินหมูกระทะมานะครับก็รู้สึกสุขีสุขสันต์ เหรอ <laughs> รู้สึกมันไม่อร่อยเหมือนเดิมรู้สึกมันไม่อร่อยเหมือนเก่าเลยอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่า รู้สึกว่ารสชาติมันไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วรู้สึก แปลกๆอะไรเงี้ย แต่ก็กินจนหมดนะ <laughs> กินบุฟเฟ่ต์จนคุ้มเลยอ่ะ ตอนนี้ก็แน่นๆท้องก็ <sighs> รู้สึกไม่ดี ไม่ดีเลย ไม่ดี <laughs> ตอนนี้มีข่าวดีก็คืออย่างที่บอกก็คือน้ำเริ่มลดแล้ว ฮะแล้วก็จะกลับกลายมาเป็นไทยเหมือนเดิมแล้วนะฮะไม่ติดเกาะแล้วนะ <laughs> สภาพ ถึงน้ำมันจะท่วมไม่มากแต่ก็เสียวไส้เหมือนกันเพราะว่ารถที่ผมใช้เป็นรถที่แบบว่าต่ำเวอร์ต่ำแบบต่ำเวอร์มากเลย <laughs> มันก็จะมีความแบบ กลัวน้ำเข้าแล้วมันก็จะดับแล้วเราเป็นคนที่ไม่เคยเข็นรถมาก่อนเลย แล้วก็กลัว <laughs> แต่คงไม่เป็นไรหรอก จู จูจู โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับก็วันนี้มีอะไรมาก ก็แค่ตื่นเช้ามาเรียนสัมมนาแล้วก็เรียนเรียนแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ทำอะไรเลย ไปเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ